สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรคำนวณ 10 บนลาวพัฒนานะครับ พี่น้อง นะ สูตรคำนวณ 10 บนลาวพัฒนา จะเข้าหรือจะหลุดอ่ะลองดู เอาประมาณ4งวดเนาะ คำนวณลองดู นะ เอา4งวดก่อนนะ สูตรคำนวณ 10 บนลาวพัฒนา นะจะมีอยู่ประมาณ2ตัวเท่านั้นนะ โอเคนะครับ หลักพันบวกหลักหน่วยนะครับหลักพันบวกหลักหน่วย7บวก7บวก9 9บวก7ได้6นะครับ7บวก9 9บวก7ได้6นะ ได้6ไม่ต้องไปบวกอะไรมากมายนะครับ บวกไปอีก1แต้ม ได้7นะ มา6กับ7นะครับ มา6กับ7เลขที่ออกก็คือ269นะครับ269นะ ไปออกที่ เลข6หลัก10บนนะครับ10บนเท่านั้นนะครับ เอา <coughs> หน่วยบวกพัน1บวก9 9บวก1ได้0 0บวกไปอีก1แต้มนะครับบวก1คงที่นะ ได้1นะครับออกไปที่619นะครับ ได้ที่เลข1นะ ได้ไปที่เลข1นะครับ อ่ะงวดถัดไป6บวก9 9บวก6 6บวก9 9บวก6ได้5 5บวก1คงที่ ได้6เลขที่ออกก็คือ 155นะครับ155อ่ะ งวดที่จะถึงนะครับ วันจันทร์นะครับ วันที่ 13/5/67 นะ เอาลองดูว่ามัน จะเข้าไหม จะเข้าหรือจะหลุดเนาะ หน่วยบวกพัน1บวก5 5บวก1 5บวก1ได้6 6บวก1คงที่ ได้7 เอา6กับ7นะครับ วันจันทร์ที่จะถึงนะครับ10บนนะครับ10บนเท่านั้นนะครับพี่น้อง10บนนะครับ เอา ลองดู ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ10บนเท่านั้นนะครับ10บนเท่านั้นนะครับ นะ เอารอผลนะครับรอผล วันจันทร์ที่จะถึงนะครับ13เอ้ยยา13/5/67นะครับเอา วันที่13นะครับ /5/67นะ ลองดูว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ เรามาดูกัน นะผมจะคำนวณสูตร วันจันทร์คำนวณสูตร หลักหน่วย ให้ดู นะ ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะมาจับคู่ให้ใหม่นะ จับหลักสิบให้ ในวันจันทร์ แล้วก็ สรุปกันไปเลยนะครับพี่น้อง นะ รอผลวันที่ 13/5/67 10 บน 10 หน่วยบน มี 6 มี 7 นะครับ เอา ลองดู ว่าจะเข้าหรือจะหลุด นะ รอผลวันที่ 13/5/67 โยวันชัยคนล่าฝันนะครับพี่น้อง นะงวดที่แล้วก็ นะหมดอายุไปเลยนะครับผม ขอโทษทีนะครับ <laughs> โอ้ สูตรคำนวณนะครับ เข้า ติดๆนะครับทำไมเป็นหลุดโอ้ยตายแล้ว
เสียดายเนาะ
เสียดายจริงๆพี่น้องเอ้ยไม่น่าไปหลุดเลยนะ แหมเข้ามาตั้ง 5-6 งวดนะ บนล่างเข้ามาติดๆเลยอุ้ยทำไม ทำกับฉันได้ พี่น้องป้องปายน่าเสียดายจังเลยนะครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ นี่คือ10บนนะครับพี่น้องโอเคนะครับอ่ะวันจันทร์เรามาเจอกันนะครับ วันจันทร์เช้าวันจันทร์พวกเรามาเจอกันใหม่นะ FC ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจผมตลอดมานะครับ อ่ะ งวดวันที่10หลุดไปเลยนะครับพี่น้อง นะไปเข้าเลขวิ่ง2 กับ 3ผมไปให้8 กับ 9โอ้ยแม่เอ้ยแม่เจ้าเอ้ยขอโทษจริงๆกราบขอโทษ FC ทุกคนนะครับ ผมเสียใจด้วยนะครับพี่น้อง ผมเสียใจจริงๆนะครับ ถ้าคุณถูกผมดีใจด้วยนะครับ นี่คุณไม่ถูกผมเสียใจจริงๆนะครับเมื่อคืนผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะครับ นะ ผมบอกตรงเลยว่าผมเสียใจจริงๆนะ ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ